Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ หนังสือที่ชื่อว่า Connect นะเขียนโดยอาจารย์เดวิดแบรดฟอร์ดแล้วก็อาจารย์แคโรลโรบินนะก็เมื่อวานได้รีวิวไปจากข้อคิดทั้งหมด ตอนแรกคิดว่า สิบเก้า นะจริงๆมี สิบแปด ข้อนะครับ สิบแปด ข้อก็รีวิวไปถึงข้อ สิบ แล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาดูต่อกันนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะที่ผมเขียนสรุปไว้นะครับ เขียนไว้ว่าในเรื่องความสัมพันธ์นั้นเนี่ยเรามีทางเลือกอยู่เสมอ แต่การตอบสนองจากฝ่ายตรงข้ามนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ทางเลือกบางทางเนี่ยมันทำได้ง่าย บางทางมันทำได้ยากนะครับ คือบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางเลือกนะไม่มีทางเลือกแปลว่าเราต้องทำอย่างนี้แหละ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจารย์สองท่านเนี่ยเขาบอกว่ามันมีนะทางเลือกนะมันมี แต่ว่าใช่ใช่ครับทางเลือกมันง่ายยากไม่เท่ากัน คราวนี้ไอ้ความง่ายความยากเนี่ยมันเกิดจากการที่อีกฝ่ายหนึ่งตอบสนองมาแบบไหน เช่นสมมุตินะ เราเห็นเขาทำอะไรไม่ถูกเนี่ยแล้วเราพยายามที่จะไปไปไปแนะนำเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเขาตอบสนองมาบอกว่าเออเออเออขอบคุณมากเลยนะที่แนะนำเรานะเราก็จะมีทางเลือกที่มันง่ายนะครับที่เราจะสามารถพูดต่อได้ สามารถจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เพราะว่าการตอบสนองเขาออกมาในเชิงบวกนะครับเขาเขารู้สึกดีกับการที่เราไปแนะนำเขานะแต่ว่าถ้าเกิดการตอบสนองเขาออกมาในเชิงลบ เช่นเฮ้ยทำไมต้องมายุ่งกับเรื่องเรามากนักล่ะอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมันมาแบบนี้ทางเลือกที่จะทำให้เราพูดต่อเนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยการตอบสนองมันส่งผลแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีทางเลือก เราก็จะมีทางเลือกว่าจะพูดต่อหรือไม่พูดต่อหรือใช้วิธีการอื่นๆได้นะครับ ข้อที่ สิบสอง นะครับข้อนี้สรุปไว้ยาวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายนะครับก็บอกว่า ในกรณีที่เรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์และไม่อยากให้ความสัมพันธ์แย่ลงไปอีก สมมุติว่าทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับแฟนนะครับ เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการพยายามใช้ความอดทนหลีกเลี่ยงการกล่าวโทษแต่ละฝ่ายนะ แปลว่าอย่างแรกยังยังไม่ต้องทำนะก็คือเธอน่ะผิด ฉันน่ะถูกนี่คือการกล่าวโทษนะครับยิ่งกล่าวโทษเนี่ยทุกคนจะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า defensive ก็คือจะปกป้องตัวเองแล้วก็จะโยนความผิดไปที่อีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันก็จะแย่ลงนะ ถัดไปเนี่ยให้แยกแยะให้ออกว่าไหนเป็นปัญหาของเราไม่ใช่โยนปัญหาทั้งหมดไปให้อีกฝ่ายเสมอ คือปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนคนเดียวหรอกที่มันทำให้เกิดปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองนึกลองนึกบางทีมันนึกปัญหาคนอื่นนะมันนึกง่ายนะเอ้ยนี่เธอทำผิดอันนั้นเธอทำผิดแต่ว่าปัญหาของตัวเราเนี่ยฟากเราเนี่ยหรือว่าบางครั้งบางอย่างที่เราไม่ไม่รู้ตัวเนี่ยลองนึกนิดนึงว่าอะไรเป็นปัญหาของเรา เช่นสมมุตินะภรรยาบ่นบ่อยเหลือเกินนะครับ ถ้าถ้าไม่คิดอะไรมากก็โยนปัญหาไปที่ภรรยาว่าเนี่ยเธอเป็นคนขี้บ่นเนี่ยใครจะอยู่กับเธอได้ไม่ได้หรอกเรารำคาญเธอกันทั้งนั้นแหละนะครับ แต่กลับมาคิดนิดนึงว่าปัญหาของเราคืออะไร จริงๆแล้วคนอยู่ดีๆไม่ได้ลุกขึ้นมาบ่นอย่างเดียวถูกป่ะเขาก็อาจจะเกิดจากพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำแล้วมันทำให้เขาหงุดหงิดทำให้เขาเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองมาดูว่าปัญหาไหนมันของเรานะครับ อีกอันนึงก็คือรู้จักการให้ข้อคิดอย่างถูกวิธีนะครับ คือบางทีเนี่ย การให้ข้อคิดการให้ feedback เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะแต่ว่าใช้ภาษาใช้คำพูดบางที ผิด ผิดหูไปเนี่ยมันมันมันกลายเป็นอีกเรื่องนึงนะครับแทนที่จะเป็นข้อคิดที่มีประโยชน์คนรับฟังแล้วก็ไปใช้เนี่ยกลับกลายเป็นชวนทะเลาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังในการให้ข้อคิดนะ เข้าใจความรู้สึกอีกฝ่ายอันนี้อันนี้แน่นอนนะครับบางทีแล้ว เขาทำไมทำไมเธอต้องโกรธเพราะว่าเราไม่เข้าใจเขาไงถ้าเราเข้าใจเราลองไปเขาเรียกว่าสวมรองเท้าเป็นเป็นตัวเขาเนี่ยเราจะรู้ว่าเออถ้าเป็นเราเราจะโกรธแล้วเผื่อจะโกรธมากกว่าเขาอีกนะครับ คือคืออย่าเขาบอกอย่ารู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง บางทีบางครั้งเนี่ยคนให้ feedback เราเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบใจนะ แล้วลักษณะ defensive คือฉันไม่ผิด คือคือเราจะเราจะต้านทันทีนะครับผมผมส่วนตัวก็เคยเจออยู่เหมือนกันบางทีเนี่ยเอ่อเราไม่ได้ตั้งใจหรอกเราเราพูดไปเพื่อที่จะแนะนำแต่ว่า คนฟังบางทีเขาอาจจะ defend น่ะ เขากลัวความผิด บางทีมันเกิดจากอย่างนี้ฮะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะโดนตำหนิในเรื่องที่ ที่ไม่ไม่ยุติธรรมกับเขาหรือว่า โดนตำหนิทำให้เขาโดนลงโทษอะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วมันก็เลยเป็นนิสัยที่เขาจะต้อง defend เพราะเขากลัวที่จะผิดกลัวที่จะผิด พอมาถึงตอนเราที่ไปดีลกับเขาซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนานนักเนี่ยเรามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยนี่ไม่ใช่ความผิดของหนูนะอะไรเงี้ยคือคือเขาจะเริ่มเป็นลักษณะแบบนั้นนั้นไม่ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ย ให้ข้อคิดเรื่องพฤติกรรมของเราเนี่ยก็ก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันต้องถูกไม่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 ผิดเลยนะครับ หาทางออกร่วมกันครับ พยายามคุยกันนะครับว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้เกิดทางออกที่ดีทั้งสองฝ่ายแล้วก็พยายามอย่าพูดไปนอกเรื่องเคยเห็นคนทะเลาะกันไหมฮะบางทีทะเลาะกันเนี่ยประเด็นมันมีอยู่นิดเดียวเองประเด็นเดียวแต่คุณลากเอาที่เคยทะเลาะกันในอดีตมาลุยกันก็จำได้ไหมเมื่อปีที่แล้วแกทำอันนี้ผิดเป็นไงไอ้ขโมยอ่ะงั้นสองปีที่แล้วแกก็เคยคือคือกลายเป็นเรื่องแบบนั้นเนี่ยเขาเลือกพูดนอกเรื่องแหละไปเรื่องเรื่องบางทีไม่ใช่เรื่อง issue ที่เราเถียงกันด้วยซ้ำนะครับ อีกอย่างนึงที่ไม่ควรไม่ควรทำนะคือทะเลาะทะเลาะแล้วก็แบบ โกรธแล้วก็หนีออกไปจากตรงนั้นทันทีเลยอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันจะแย่นะครับคุยให้จบนะคุยให้จบ แล้วถ้าเกิดมีข้อสงสัยถามเลยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่เธอพูดเรื่องนี้มันหมายถึงว่ายังไงนะครับ เวลาเวลาเราจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคู่คู่จะเรียกว่าคู่สนทนาเราเนี่ยดีขึ้นเนี่ยก็คือหาเป้าหมายร่วมกันนะจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยถ้าเกิดไม่รักกันเนี่ยคงไม่มานั่งคุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าเขามานั่งคุยกันเนี่ยแสดงว่าเขารักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเป้าหมายร่วมกันเมื่อจริงๆเราเราอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยกันพ้องเห็นพ้องต้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับวิธีการแก้ปัญหาของอีกฝ่ายเขาอาจจะเสนอว่าถ้างั้นเราทำแบบนี้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำตามตลอดนะครับแต่การไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่แปลว่าต้องทะเลาะกัน ก็ผมว่าเป็นข้อคิดที่ดีหลายๆข้อนะครับลองเอาไปจะเลือกแก้ไขหรือว่าปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับใครสักคนที่เราเราแคร์นะครับให้มันดีขึ้นนะ คราวนี้เวลาเราจะแก้ไขความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่ามันมีหลุมพรางทั้งหมดอยู่แปดเรื่องนะ อันแรกที่เป็นหลุมพรางแปลว่าไม่ไม่ไม่ควรทำอ่ะหรือต้องระวังนะครับด่วนตัดสินอีกฝ่ายอ๋อฉันรู้แล้วที่เธอทำแบบนี้เพราะว่าเธอขี้เกียจอย่างเงี้ยคือคุณไปตัดสินเขาก่อนเลยอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง สองคือคิดว่าถ้าไม่เป็นแบบนี้ต้องเป็นอีกแบบแน่นอนคือเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น black and white คือไม่ขาวต้องดำจริงๆมันมีหลายสีนะครับ มันมีสีเทามันมีสีแดงสีเขียวมันไม่จำเป็นต้องขาวกับดำเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับสมมุติเรา offer หรือบอก solution บอกทางออกไปว่าเออถ้างั้นวันหลังเธอทำแบบนี้สิ เขาบอกเอ้ยฉันไม่อยากทำอ๋อไม่อยากทำแปลว่าไม่รักกันใช่ไหมไม่เกี่ยวเขาอาจจะมีวิธีอื่นที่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 เขาอยากทำมากกว่าแล้วมันก็ทำให้เรา เรามีความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะครับไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำตามที่เราแนะนำแปลว่า เขาไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรานะ อันที่สามคือเอาแต่โต้แย้งเรื่องทางออกโดยไม่สนใจความต้องการที่แท้จริงบางที เอาแค่เอาชนะเอาชนะในการพูดกันด่ากันแต่ว่าจริงๆแล้วความต้องการที่แท้จริงไม่ได้ตอบโจทย์เลยนะเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกันไม่ใช่หรอแต่ว่านี่ไม่ได้ฉันจะต้องถูกเสมอนะครับ อันที่สี่คือไม่แยกแยะระหว่างความคิดเห็นกับข้อเท็จจริง คือเขาถึงพูดนะฮะเวลาเราเราจะพูดกันเนี่ยเอาให้ชัดว่าเอาข้อเท็จจริงมาวางข้อเท็จจริงที่ทุกคนก็จะเห็นกันว่าตอนนี้เราทะเลาะกันนะนี่คือข้อเท็จจริง ส่วนเธอฉันคิดว่าเธอผิดอันนี้คือความคิดเห็นนะฉันคิดว่าเธอขี้เกียจนี่คือความคิดเห็นนะอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือความคิดเห็นแยกแยะออกมาข้อเท็จจริงเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันหรือถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงที่ที่ต่างฝ่ายต่างอยู่คนละคนละตัวเลขเนี่ยจะได้เคลียร์กันให้ชัดเพราะข้อเท็จจริงมันเคลียร์ง่ายฮะ มันมันชัดเจนครับว่ามันอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่นะครับแต่ความที่คิดเห็นเนี่ย มันมันไม่มีถูกผิดอ่ะเพราะแต่ละคนมันมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้อยู่แล้วนะครับ เวลาผมผมสอนหนังสือเนี่ยตอนนี้เปิดเทอมไปแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าคุณพูดมาเถอะเวลาผมขอความคิดเห็นนะคุณไม่ต้องกลัวถูกผิดเพราะว่าข้อคิดเห็นไม่มีคำว่าผิด มันเป็นความเห็นของคุณคุณจะผิดได้ยังไงอ่ะความเห็นคุณเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงนี่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยเออมันมีถูกผิดใช่ไหม ข้อ ห้า นะที่เป็นหลุมพรางคือไม่แยกแยะระหว่างการทดลองกับการตัดสินใจขั้นสุดท้าย บางอย่างเนี่ยที่ฝ่ายสนทนาเราเนี่ยเขาเขาเสนอมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็น final solution นะไม่ได้บอกว่ามันคือ การตัดสินใจขั้นสุดท้ายแล้วจะต้องทำอันนี้เท่านั้นนะจริงๆแล้วเขาอาจจะทดลองก็ได้ ถ้าทำแล้วไม่ work ก็เลิกก็ได้นะครับ อย่าไปคิดว่าต้องทำแบบนี้ไปตลอดนะครับ ข้อ หก คือรู้สึกว่าความต้องการของอีกฝ่ายไม่สำคัญ อันนี้เป็นหลุมพรางแน่ เฮ้ย คุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้หรอก คุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่ซีเรียส คุณแค่ไปรู้สึกเองว่าเรื่องนี้เขาไม่ไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วเขาจะสนใจมากก็ได้นะครับ ข้อ เจ็ด อันนี้ไม่สนใจลักษณะนิสัยของอีกฝ่าย คือถ้าถ้าอีกฝ่ายเป็นคนแบบไหน ถ้าเรารู้จักเขาดีเนี่ย เราสนใจแล้วเราจะรู้เลยครับวิธีการดิวหรือจัดการหรือพูดคุยกับคนในลักษณะแบบนี้ต้องระวังเรื่องไหนบ้าง ถ้าเกิดคุณไม่สนใจบอก ผมเป็นคนไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยแคร์มันก็มีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์นั่นแหละ แล้วอันที่ แปด อันนี้ก็เห็นเยอะนะครับ ก็คือไปกำหนดให้อีกฝ่ายทำอะไรที่ตัวเองอยากให้ทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ อันนี้อันนี้แชร์ให้ฟังเพิ่มเติมนะ เช่นคุณพ่อคุณแม่กับลูกเนี่ย พ่อแม่ก็จะรู้สึกตัวเองนะว่าตัวเองมีอำนาจสูงกว่าลูก ก็จะบอกว่าเธอไม่ต้องพูด เธอไม่ต้องถาม เธอไม่ต้องเถียง หนึ่ง สอง สาม เธอต้องทำตามนี้จบ ความสัมพันธ์มันก็ไม่ดีครับทำแบบนั้นบางทีลูกก็โดนบังคับไง ลูกก็สามารถทำได้ หรือทำแบบไม่ได้พึงพอใจ แต่เขาก็ไม่กล้าแสดงออก เขาก็ ถ้าถ้าเขาหลบได้เขาก็หลบโกหกได้เขาก็เขาก็โกหก เขาก็ไปอยู่กับเพื่อนมากกว่าอยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้แปลว่าอยู่กับเพื่อนไม่ดีนะครับ แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง พ่อแม่กับลูกก็จะแย่ เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้แคร์ความความรู้สึกเลยนะครับ ไม่ได้พูดถึงพ่อแม่อย่างเดียวนะ ในมุมของลูกกับพ่อแม่ก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ มาถึงข้อคิดข้อที่ สิบสี่ นะครับ ก็บอกการหาคนกลางเข้ามาช่วยแก้ความสัมพันธ์เนี่ยทำได้นะ เพราะบางทีมันเข้าหน้ากันไม่ติดหรือว่าไม่รู้จะเริ่มกันยังไงก็ก็ดึงคนกลางมา คนกลางเนี่ยก็อาจจะช่วยประสานทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง สองคนนี้ดีขึ้น ก็มีเยอะแยะครับ เวลา เวลาแฟนทะเลาะกันอะไรเงี้ย เพื่อนสนิทกันก็อาจจะเป็นคนกลางที่มาไกล่เกลี่ยทำให้ดีกลับคืนมาดีขึ้นมาได้ แต่ว่าเขามีข้อควรระวังอยู่ สี่ ข้อนะ การเอาคนกลางเข้ามา คือ หนึ่ง คือคนกลางที่เข้ามาโดยที่ไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริง ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เอ่อ เขาต้องการอะไร เขาต้องการคืนดีกัน หรือเขาต้องการคุยกันเรื่องไหนยังไง อันนี้ อันนี้อันตราย เพราะว่าคนกลางก็ทำอะไรไม่ถูก อันที่สองคือเราไปคิดว่าคนกลางต้องหาทางออกให้ จริงๆทางออกความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนกลาง คนกลางเป็นแค่คนประสาน ไม่ใช่แบบไปหาคนกลางมาแล้วบอกว่าโยนโยนภาระให้คนกลางบอกว่าเธอหาวิธีการทำให้พวกเราดีกันสิ คนกลางเขาไม่รู้หรอกนะว่าคุณทะเลาะคุณมี อ่า history อะไรเยอะแยะนะครับจะมีประวัติอะไรต่อกันมากมายนะเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนหาทางออกที่ดีที่สุดให้คุณนะคุณต้องหากันเองแต่ว่าคนกลางจะช่วยประสานนะครับ อันที่สามคือคนกลางไม่มีข้อมูลครบถ้วน นะ คือคือมาแล้วไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องไหนยังไงแล้วคนกลางแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์มากนักใช่ไหมก็มามานั่งแอบฟังเราคุยกันอ่ะเอาจริงแล้วเอาไปเมาส์ต่ออีกอย่างเงี้ยก็จะไม่ช่วยนะ อันที่สี่อันนี้ก็ไม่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 เหมาะที่จะใช้คำว่าคนกลางเลยเขาเขาบอกคนกลางที่เลือกเข้าข้างคนใดคนหนึ่ง มาถึงเป็นคนกลางนะแต่บอกว่าเธอผิดเธอผิดเธอต้องขอโทษเขาเขาถูกคนเดียวเธอนั่นแหละผิดเธอมันงี่เง่าอ่ะอย่างนี้ไม่เรียกคนกลางละอย่างนี้เป็นเป็นอีกฝ่ายหนึ่งของอีกฝ่ายหนึ่งนะคือเป็นกองเชียร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็หาได้นะครับหาได้แต่ก็ต้องระวังนะ ข้อที่สิบห้านะ ผมเขียนสรุปไว้จากหนังสือนะครับบอกว่าในเรื่องความสัมพันธ์นั้นเนี่ยเราควรมีขอบเขตและความคาดหวังให้ชัดเจนว่าตรงไหนเราควรทำตรงไหนไม่ควรทำคือความสัมพันธ์ที่ไม่มีขอบเขตนะบางทีมันมันมีอยู่สองด้านนะคือเราไปล้ำเส้นเขากับเขามาล้ำเส้นเราเยอะไป เราไปเราไปล้ำเส้นเขาก็คือเราไม่มีขอบเขตเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะคาดหวังนู่นนี่นั่นเธอต้องทำตามนี้ถ้าเธอไม่ทำตามนี้ฉันจะเลิกกับเธอเธอไม่ทำตามนี้ฉันจะไม่รักเธอนู่นนี่นั่นก็ความสัมพันธ์มันก็แย่ลงครับที่คุณไปล้ำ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 เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวเขาเยอะๆในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณปล่อยให้คนอื่นล้ำเข้ามาเยอะๆนะเขาก็บังคับให้คุณทำนู่นทำนี่ถ้าไม่ทำแล้วเขาก็เอาความรักมาต่อรองถ้าไม่ทำเขาจะเลิกกับคุณมันก็ toxic อะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องชัดเจนว่าเออตรงนี้เราเราเราคุยกันนะเป็นพื้นที่ตรงกลางที่เราน่าจะต้องรับผิดชอบร่วมกันส่วนอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอท่านจะไม่เข้าไปยุ่งหรือก้าวก่าย ความเป็นส่วนตัวของเธออะไรเงี้ย ข้อสิบหกนะครับ เขาบอกว่าระวังการพูดคุยที่บางหัวข้อเป็นปัญหาของเราแต่หัวข้อนั้นอาจจะเป็นจุดอ่อนไหวของอีกฝ่ายเช่นเดียวกัน เช่นเช่นยกตัวอย่างนะครับเช่นตัวเรามีปัญหากับแฟนนะครับ เราก็อยากจะระบายให้เพื่อนฟัง แต่ต้องระวังนะฮะเพื่อนคนนี้ก็อาจจะทะเลาะกับแฟนจนกระทั่งเลิกกันแล้วหย่ากับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเนี่ยการการไปไประบายให้เขาฟังเนี่ยมันกลับไปย้ำเตือนให้เขารู้สึกแย่ หรือสมมุติว่าเราประสบความล้มเหลวในการทำธุรกิจ เราก็อยากจะไประบายกับเพื่อนแต่ดันไปเลือกเพื่อนที่เขาล้มละลายอ่ะ เขาจะรู้สึกแบบ คือคือเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเรานะแต่ว่ามันเหมือนไปย้ำเตือนจุดอ่อนเขาแล้วบางทีมันเป็นจุดที่เขาเซนซิทีฟเป็นจุดที่เขาอ่อนไหวนะครับก็ ต้องต้องลองดูคือคือไม่ได้บอกว่าห้ามห้ามระบายนะบางทีการไปพูดกับคนที่เคยประสบความประสบสิ่งเดียวกับเราเนี่ยบางทีมันก็เป็นเป็นเป็น เราจะได้คำแนะนำดีๆจากเขาแต่ว่าก็ต้องดูว่าเขาอ่อนไหวมากมากน้อยแค่ไหนนะไปพูดแล้วเขาก็ บางทีเขาก็เครียดนะหรือว่าบางทีเขาก็รู้สึกว่าทำไมคุณถึงเอาเรื่องนี้มาคุยด้วยอะไรเงี้ย ข้อที่สิบเจ็ดนะก็บอกลองนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นครับ มีความสัมพันธ์ใดบ้างที่เราอยากทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมผมว่าข้อนี้เนี่ยที่ผมจดไว้ไม่ใช่อะไรฮะคือจริงๆเราไม่เคยได้คิดเลย พออ่านหนังสือตรงนี้แล้วเจอประโยคนี้ก็จดมาเพราะว่า เออลองคิดว่า สมมุติเรากับพ่อแม่เนี่ย มีมีอะไรบ้างไหมที่เราอยากทำให้ดีขึ้นแล้วจะทำยังไง เรากับพี่น้องเงี้ยมีอะไรบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น เรากับคู่ชีวิตเรานะสามีหรือภรรยาเราเนี่ยมีอะไรที่จะทำให้ดีขึ้นได้ เรากับ ลูกๆนะครับมีอะไรที่จะทำให้ดีขึ้นได้ เรากับเพื่อน โรงเรียนเรากับเพื่อนร่วมงาน คือคือเรามีความสัมพันธ์ในชีวิตอยู่หลายคู่นะก็ลองคิดดูว่ามันมีความสัมพันธ์ใดบ้างที่เราทำอยากทำให้ดีขึ้น บางทีมันก็ดีอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร แต่ขอให้ได้มานั่งคิดนิดนึงนะครับมานั่งคิดนิดนึงบางทีมันอาจจะมีความสัมพันธ์บางอย่างที่แบบเออรอรอเรารอตัวเราเนี่ยแหละที่จะลุกขึ้นมา take action แล้วบางทีเนี่ยมันก็ มึนตึงกันอยู่ตั้งนานนะจริงคุยกันนิดเดียวจบเลยนะครับ แล้วข้อที่ สิบแปด นะครับเป็นข้อที่เป็นข้อสุดท้ายสำหรับ การจดหรือว่าการ รีวิวหนังสืออันนี้เนี่ย เขาบอกบางความสัมพันธ์ที่แย่ไปแล้วก็สามารถกลับมาดีเหมือนเดิมก็เป็นได้ มันเป็นข้อความที่ให้กำลังใจคนที่อาจจะ ทำอะไรที่มันแตกหักทำอะไรที่มันแย่ทำอะไรที่มันเลวร้ายไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนเรื่องของคู่ชีวิต เรื่องของพี่น้อง เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ เรื่องของลูกอะไรเงี้ยอะไรก็ได้นะมันแย่ไปแล้วไม่ได้แปลว่ามันต้องแย่ตลอดไป นะครับเราก็อาจจะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เจอความสัมพันธ์แย่ๆหรือมีความสัมพันธ์แย่ๆอยู่นะครับ หนังสือชื่อ Connect นะครับมีคนถามมาผมผมสรุปอยู่ในเพจว่ามีแปลหรือยัง ความรู้ผมตอนนี้นะมันอาจจะผิดก็ได้นะครับคือไม่ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแปล ถ้ามีก็ต้องขออภัยนะครับ อันที่สองคือซื้อที่ไหน คิโนคุนิยะกับ ร้านเอเชียบุ๊กน่าจะมีหนังสือภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ผมซื้อที่คิโนคุนิยะนะครับหรือก็บางเล่มก็ซื้อที่เอเชียบุ๊กแต่ถ้าเกิดสองที่นี้ไม่มีผมจะซื้อผ่าน Amazon สั่งมาจากต่างประเทศนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะจะเป็นช่องทางนี้เป็นหลักนะ อีกนิดนึงอยากอยากเล่าให้ฟังนิดนึงครับคือผม หลายๆเล่มนะเวลาผมจด สรุปก่อนมาทำพอดแคสต์เนี่ยผมก็จะทำเป็นข้อๆแล้วก็โพสต์ลงในเพจ Nopadol's Story หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นการขายหนังสือ เพราะตอนนี้เนี่ยบางทีต้องต้องเข้าไปตอบในคอมเมนต์หรือใน Facebook เช่นท่านจะถามว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน ราคาเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ทราบถ้าสั่งซื้ออย่างที่ผมบอกก็คิโนคุนิยะเอเชียบุ๊กแต่ที่ท่านถามเนี่ย sense ของท่านคือ ท่านคิดว่าเพจผมขายหนังสือไง นะครับซึ่งซึ่งก็ก็ก็เข้าใจนะว่าทำไมเพราะว่าบางทีเราเคยเห็นเพจร้านหนังสือเขาเขา เขาโพสต์อะไรลักษณะคล้ายๆผมเนี่ยทำคล้ายๆผมเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีว่าสั่งซื้อได้ที่นี่นะลิงก์นี้แต่ว่าของผมผมไม่ได้ทำเพื่อขายหนังสือนะครับหนังสือผมมีเล่มเดียวหลายคน inbox มาเลยขอซื้อหนังสือเล่มนี้ผมผมไม่มีนะครับไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับแค่รีวิวให้ให้ท่านอ่านเฉยๆถ้าชอบก็ต้องไปหาซื้อเองผมก็จะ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 ถือโอกาสนี้มามาบอกให้เกิดคนฟัง Nopadol's Story ทราบด้วยว่าไม่ไม่ได้ขายหนังสือพวกนี้นะครับหนังสือพวกนี้เนี่ยอ่านจบแล้วผมมีเล่มเดียวก็ส่วนใหญ่ก็ไปประมูลเพื่อเอาเงินทั้งหมดไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆเนี่ยเอาไปทำบุญแค่นั้นเองครับก็มีเล่มเดียวไม่ได้ไม่ได้ขายแต่ว่าถ้าใครอยากหาซื้ออ่านก็ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะไปตอบนะว่าไม่ได้ขายครับเอ่อมี มีเอ่อ ไปซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปครับอะไรเงี้ยนะครับก็จะบอกนะครับแต่ว่าบางคนก็ดูแนวออกมาแนวเชิงตำหนินิดนึงว่าทำไมขายหนังสือไม่บอกว่าซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ขายไง <laughs> คือคือเขาก็บอกว่าทำไมไม่บอกราคาทำไมไม่บอกเอ่อร้านหนังสือเอ้ยไม่บอกช่องทางการสั่งก็ไม่ได้ขายไงสรุปคือไม่ได้ขายก็แต่เข้าใจเขาแหละเขาก็แบบหงุดหงิดว่าแบบไอ้นี่เขาคงมีหลายคนอาจจะเอาไปด่าก็ได้นะว่าเพจเนี้ยแม่งขายหนังสือแต่ไม่ยอมบอกให้สั่งซื้อที่ไหนทำให้เราต้องมาถามอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งก็ชี้แจงไปแล้วนะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้ครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.